สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ใต้ม่วงนะครับเรามีเมนูอย่างนี้นะครับมีก๋วยเตี๋ยวเส้นมีขาวมีเหลืองวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเล็กมาม่าแล้วก็น้ำตก ต้มยำน้ำใสแห้งแล้วก็ลูกชิ้นหมูเนื้อตีน ปีกไก่ตีนไก่น่องไก่แล้วก็หมูนุ่มเนื้อเปื่อยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะครับชาเย็น ชาเขียวโอเลี้ยงนะครับขอขอบคุณทุกท่านร้านเปิดเมื่อวานนี้เองนะครับวันที่เก้าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา วันนี้ผมก็จะมาชิมชิมอิ่มอร่อยนะครับมาแนะนำท่านผู้ชมให้ได้รู้จักกับร้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้พบกับ ตัวแทนของร้านนะครับได้พูดคุยให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ฟังรายการนี้อยู่ได้มาชิมอร่อยอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านออกมานอกร้านนะครับ ด้านนี้นะครับทางเข้านะครับท่านเครื่องหมายของ ของร้านนะครับมาเจอก็จะมีต้นม่วงร่มรื่นอยู่ต้นหนึ่งสวยงามมากนะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ใต้ม่วงกันนะคะ ซึ่งเราเปิดไปเมื่อวันที่ สิบเก้า นะคะ ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งเป็นของแชมป์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นทำเองนะคะ เปิดพิสดารนะคะ ก็ขอเชิญท่านลูกค้านะคะมาอุดหนุนได้นะคะ ราคาก็ประมาณอยู่ที่ จานละห้าสิบบาทไม่แพงนะคะสำหรับคุณลูกค้าก็สามารถสั่งได้ นอกจากเราจะมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมีลูกชิ้นเนื้อวัว ลูกชิ้นเนื้อหมู ลูกชิ้นไก่นะคะ แล้วแล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มไว้คอยบริการให้กับท่านลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะก็ขอเชิญท่านลูกค้านะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ ในราคาในราคาเป็นกันเองนะคะ ซึ่ง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์ใต้ม่วงนี้ก็จะอยู่ที่ ที่บริเวณใกล้ๆกับบ้านหมอเอ่อคลินิกบ้านหมอเสริมศรี นะคะ บ้านหมอเสริมศรีหรือเลยมัสยิดมาประมาณห้าสิบเมตร
ถนน ครับตรงนี้ก็เรียกถนนอะไรครับ
นะคะถึงไม่ไกล ถนน ถนนถนนถนน
ถนนหลังสถานีรถไฟ
ถนนหลังสถานีรถไฟ
<laughs> เออรถไฟผ่าน
ชุมชนบ้านสวนหลวงถนนประชาบาล
อ่าถนนประชาบาลสวนหลวงใช่ใช่ชุมชนสวนหลวง
อ่าพูดง่ายๆว่าถนนประชาบาลค่ะ นะคะถนนประชาบาล
ครับเปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
เปิดตั้งแต่ เปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาหรือจนหมดลูกค้านะคะ
ครับ
ซึ่งในบริเวณตรงนี้ก็จะไม่มีก๋วยเตี๋ยวเลย
ครับ
นะคะ ก็จะมีตรงนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ เชิญครับที่จอดรถก็สะดวกสบาย
ก็ ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะแล้วก็บริเวณที่นั่งก็จะร่มรื่น
ครับ ใช่
นะคะ ซึ่งก็จะมีลมพัดอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะคะ เป็นกันเองนะคะ
ครับ
ก็ขอเชิญคุณลูกค้าทุกท่านมาอุดหนุนนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านลูกค้าที่มอบความไว้วางใจให้กับเรานะคะ ในการนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ